กลยุทธ์ในการใช้การทหาร คือความเป็นความตายของสามทัพ คือความเกรียงไกรแห่งจอมทัพ ขุนพลผู้ใดรู้จักใช้กลยุทธ์และกุมเชิงแห่งการศึกไว้ได้ กองทัพใต้บังคับบัญชาของขุนพลผู้นั้น ย่อมสามารถจะตะลุยไปทั่วทะเลทั้งสี่ประดุจพยัคฆ์ติดปีก ไม่ว่าจะเผชิญกับเหตุการณ์ใด ๆ ก็สามารถจัดการตามสภาพได้อย่างเหมาะสม ขุนพลผู้ใดมิรู้จักใช้กลยุทธ์และกุมไว้ซึ่งเชิงแห่งการศึกกองทัพใต้บังคับบัญชาของขุนพลผู้นั้นย่อมจะกลายเป็นปลาแลมังกร ที่ถูกตัดขาดจากแม่น้ำลำห้วย กองทัพเช่นนี้จะแหวกว่ายในทะเลและโต้คลื่นกลางสมุทรได้หรือ บทที่ 1 ตอนที่ 3 นานกว่าครึ่งของแม่ทัพคือการกำหนดกฎระเบียบกองทัพ ต้นฉบับของซุนวูนั้นกล่าวว่า กฎระเบียบนั้นเป็นการจัดอัตรากำลังพลธงทิวและค้องกลอง การจัดสรรตำแหน่ง วิถี การควบคุมดูแล ทั้งห้าประการนี้แม่ทัพย่อมพึงรู้ ผู้รู้จักชนะมิรู้จักพ่าย ส่วนฉบับหัวซ่านั้นอธิบายว่า มัก ฟ้า ดิน แม่ทัพ กฎระเบียบห้าปัจจัยนี้กฎระเบียบอยู่ท้ายสุด คนทั่วไปจึงไม่ค่อยให้ความสำคัญ และคิดว่าคงหมายถึงกฎระเบียบกองทัพหรืออัยการศึกเข้มงวดชัดเจนก็พอ แต่ในความเป็นจริงแล้วนี่เป็นปัญหาทางเทคนิคระดับสูง งานของแม่ทัพส่วนมากอยู่ตรงนี้ ส่วนการรบสัประยุทธ์นั้นแค่ประเดี๋ยวเดียวเท่านั้น ในเรื่องราวนี้ตัวของโจโฉนั้นได้เคยอธิบายว่า การจัดอัตรากำลังพลหมายถึงการจัดหมวดหมู่ธงทิวและค้องกลอง การจัดสรรตำแหน่ง วิถีหมายถึงเส้นทางการลำเลียงเสบียง การควบคุมดูแลหมายถึงค่าใช้จ่ายของทัพหลัก การจัดหมวดหมู่นั้นเป็นโครงสร้างขององค์กร เป็นการจัดกำลังพล และระบบการบังคับบัญชา การจัดสรรตำแหน่งหมายถึงระบบบุคลากร การควบคุมดูแล คือการบริหารระบบ วัสดุและการเงิน กฎระเบียบนั้นคือการบริหาร คือวิธีบริหาร คำว่าบริหารในสังคมปัจจุบันกลายเป็นคำเฉพาะ ซึ่งศาสตร์การบริหารในปัจจุบันนั้นมีที่มาจากกองทัพนี่เอง โครงสร้างขององค์กรหนึ่งเป็นเทคนิคชั้นสูง เช่นเดียวกับการทำธุรกิจ พอบริษัทโตขึ้น การบริหารตามไม่ทันก็ล้มลง กิจการขยายตัวอย่างรวดเร็ว โครงสร้างองค์กรมักไม่ชัดเจน มีตำแหน่งแปลกๆไปทั่ว พอผ่านไปสักพักหนึ่งก็เกิดการปฏิรูปองค์กรใหม่ ถ้าทำสำเร็จองค์กรก็มีชีวิตชีวา ถ้าทำไม่สำเร็จก็ฟุบลงเป็นแน่ การปฏิรูปของประเทศจีนวันนี้ มีชุดทำงานและคณะอนุกรรมการเยอะแยะก็เพราะการจัดหมวดหมู่ การจัดสรรตำแหน่ง การจัดเส้นทางและการควบคุมดูแลล้วนมีการเปลี่ยนแปลง ต้องใช้กลไกประสานงานข้ามองค์กรมาผลักดันการปฏิรูป เรามักเท่ากันว่าวีรบุรุษนั้นมีความสามารถสูงและยุทธศาสตร์ใหญ่ จางเสวยเหลียงเคยวิจารณ์บิดาของตนเองกับเจียงไคเชกว่าพ่อของข้าพเจ้ามีความสามารถสูงแต่ไม่มียุทธศาสตร์ใหญ่เจียงไคเชกมียุทธศาสตร์ใหญ่และขาดความสามารถสูง คำพูดนี้ถูกต้อง จางจั่วหลินเป็นจอมคนแห่งยุคแต่ขาดทักษะระดับสูงทางการเมืองส่วนเจียงไคเชกนั้นมีแผนใหญ่และยุทธศาสตร์ใหญ่แต่ความสามารถนั้นเป็นรองอยู่ มรรคฟ้าดินคือยุทธศาสตร์ใหญ่แม่ทัพและกฎระเบียบคือความสามารถระดับสูง สามารถจัดโครงสร้างองค์กรระดมพลบัญชาและขับเคลื่อน เราเห็นนักธุรกิจใหญ่ที่ประสบความสำเร็จล้วนเป็นผู้มีความสามารถสูงและยุทธศาสตร์ใหญ่ ความสามารถสูงนั้นยังสำคัญกว่ายุทธศาสตร์ใหญ่ด้วยเพราะยุทธศาสตร์ใหญ่นั้นยังถามหาคนอื่นได้จ้างที่ปรึกษาได้แต่ความสามารถระดับจอมคนนั้นขึ้นอยู่กับตัวเองมีความสามารถสูงแต่ไม่มียุทธศาสตร์ใหญ่ยังคงเป็นนักธุรกิจใหญ่ได้ถ้ามีแต่ยุทธศาสตร์ใหญ่แต่ไม่มีความสามารถสูงพอในสมัยโบราณก็คือกุนซือถ้าเป็นปัจจุบันก็คงเป็นบริษัทที่ปรึกษาผู้สถาปนาประเทศทุกยุคทุกสมัยล้วนเป็นการจับมือระหว่างผู้มีความสามารถระดับจอมคนกับนักกุศโลบายผู้วางยุทธศาสตร์อาทิเล่าปี่กับขงเบ้งจูหยวนจางกับหลิวโป้เหวินหลิวปังกับเซียวเหอเป็นต้น มรรคนั้นคือพลังอำนาจแบบหอด ต้นฉบับของซุนวูนั้นกล่าวว่าด้วยเหตุนี้จึงเปรียบเทียบและประเมินจากสภาพการที่แท้จริงดูว่าเจ้านายฝ่ายใดมีมากกว่ากัน ส่วนฉบับหัวซานั้นอธิบายว่าทำการเปรียบเทียบมรรคฟ้าดินแม่ทัพกฎระเบียบทั้ง5รายการดังกล่าวมาข้างต้นโดยเปรียบเทียบกัน7ด้านด้วยกันประการแรกคือเจ้านายใครมีคุณธรรมกว่ากันเจ้านายใครมีคุณธรรมกว่ากันข้างต้นเรากล่าวไว้แล้วว่าให้ทวยราษฎร์เป็นพ้องกับเบื้องบน ต้องมีความปรารถนาร่วมกันทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างนโยบายมวลชนต้องเหมาะสมต้องตัดใจได้ในการให้รางวัลและให้ตำแหน่งลูกน้อง ผู้อธิบายทุกยุคทุกสมัยมักนับเอาการเลือกของหานซิ่นระหว่างหลิวปังกับซูเวงอี้มาอธิบายในข้อนี้ หลิวปังก็ถามหานซิ่นว่า ทำไมจึงไม่ติดตามเสียงวี่แต่มาติดตามเหรอเสียงวี่นั้นทารุณโหดร้ายต่อราษฎรตัดใจไม่ได้กับการให้รางวัลและหุ้นบำเหน็จลูกน้องตาประทับใหญ่แกะสลักเสร็จแล้วมัวแต่ลูบคลำอยู่ในมือน่ะ จนขอบและมุมของตราประทับเกลี้ยงลื่นหมดแล้วก็ยังไม่ยอมตัดใจเอาออกไปยังคงอยากเก็บไว้ร่ำไปแต่นายท่านไม่เหมือนกันสัญญากับราษฎรไว้3ข้อรู้จักให้รางวัลและกระจายอำนาจให้ลูกน้อง หลิวปังใช้เงินมือเติบถือเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้ เพราะในกียุคที่จะโค่นผู้อื่นใต้ฟ้านั้นเป็นของผู้อื่น จะเซ็นเช็คเปล่าอย่างไรก็ได้ เป็นเงินของคนอื่นทั้งนั้น แต่เงินที่ถึงมือแล้วหลิวปังไม่ได้เลอะเทอะ เฉินผิงเคยช่วยหลิวปังทำงานสกปรกใช้เงินติดสินบนซื้อตัวแม่ทัพของข้าศึก แต่ไหนแต่ไรหลิวปังใช้เงินตามใจชอบไม่เคยตั้งงบประมาณ ตอนได้ชัยชนะขั้นสุดท้ายก็เช่นเดียวกัน ตอนประกาศนโยบายบอกว่าใครตัดหัวเซียงอี้ได้จะให้ตำแหน่งโห ปกครองหมื่นครัวเรือน ตอนเซียงอี้เชือดคอฆ่าตัวตายที่ริมแม่น้ำอูเจียง เห็นในกลุ่มคนที่ล้อมตนเองอยู่ ชื่อหลี่มาถง เป็นลูกน้องเก่าแต่แปรพักไปเข้าข้างกับหลิวปัง จึงกล่าวว่า หลี่มาถงเกลอเก่านี่นะข้ายกหัวให้เจ้า ว่าแล้วก็ปาดคอ คนที่อยู่ข้างตัวหลี่มาถงไม่ฟังเสียง พากันฮือเขาแย่งศีรษะของเซียงอี้ สุดท้ายก็มี5คนสับได้คนละชิ้นนำไปขอความดีความชอบจากหลิวปัง หลิวปังไม่ถามเลยว่าใครเป็นคนตัดคอเซียงอี้แต่งตั้งให้เป็นโหหมื่นเรือนทั้ง5คน มรรคของหลิวปังคือสำหรับลูกน้อง เป็นมรรคด้านกลไกการให้กำลังใจ เป็นมรรคสำหรับถวยราษฎร์และการเมือง ทางด้านการเมืองเขาเหนือกว่าเซียงอี้หลายขุมหลิวปังนั้นเป็นผู้ตีอาณาจักรฉินแตกเป็นคนแรก แต่เขาไม่แตะต้องแก้วแหวนเงินทอง ไม่จับกุมผู้หญิงของศัตรูมาครอบครอง ไม่อยู่ในตำหนักราชวังของฉิน แต่สั่งปิดคลังหลวง แล้วยกทัพกลับป้าสั่ง ให้สัญญากับราษฎรชาวฉิน3ข้อว่า ใครฆ่าคนต้องตาย ใครทำร้ายคนจะต้องถูกลงอาญา ใครลักขโมยจะต้องถูกลงโทษ ส่วนกฎระเบียบที่เข้มงวดและการลงทัณฑ์ที่โหดร้ายของฉินประกาศยกเลิกหมด ดังนั้นชาวฉินจึงรักเขาและรักมากเสียด้วย วันเวลาที่แคว้นชู่กับแคว้นฮันแย่งชิงกัน ตัวของหลิวปังก็ยังคงได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มกำลังจากราษฎรในกวนจง แล้วเซียงอี้ล่ะ เขานั้นขับไล่หลิวปัง ยกทัพเข้าเซียนหยาง แล้วฆ่าล้างเมือง ก่อนหน้านี้ชินอ๋องจืออิงยอมยกธงขาว หลิวปังนั้นไว้ชีวิตมิได้ประหารเสวียงอี้นั้นกลับสั่งฆ่าจื้ออิง ผลแก้วแหวนเงินทองและหญิงงามไปหมด ซ้ำยังวางเพลิงเผาวังของฉินด้วย ไฟไหม้อยู่3 เดือนจึงสงบลง ดินแดนนี้ถูกปราบแล้ว ยังฆ่าคนไปทำไม ก็เพราะจะแย่งชิงสินทรัพย์และหญิงงามของผู้อื่น ดังนั้นเซียงอี้จึงไม่รู้จักวิธีครองแผ่นดินตั้งแต่ต้น ที่เขาต้องการมีเพียงทรัพย์สินและหญิงงามเท่านั้น ดังนั้นในข้อเจ้านายใครมีคุณธรรมกว่ากัน เซียงอี้จึงแพ้หลิวปังหลายคุมตั้งแต่แรก หากย้อนประวัติศาสตร์ขึ้นไปอีก มีคนคนหนึ่งที่สมคุณธรรมคือ สามทัง ตอนสร้างบ้าน เขาขุดพบซากกระดูกนิรนามซากหนึ่ง เขาจึงจัดการกลบฝังอย่างเคารพสำรวม คนทั่วใต้ฟ้าต่างรู้เข้าและบอกกล่าวกันว่า สามทังนั้นเคารพต่อคนตายถึงเพียงนี้ จึงไม่ต้องพูดถึงคนเป็น เขาเห็นชาวนาไล่จับนกล้อมตะข่ายทั้งสี่ด้าน จึงมีคำสั่งให้ปิดล้อมได้เพียงด้านเดียว อย่าได้ฆ่าฟันจนหมดสิ้น ต้องทิ้งทางรอดไว้สามด้าน คนทั่วใต้ฟ้าพากันบอกกล่าวว่า กับสัตว์เดรัจฉานสร้างทางยังดีเพียงนี้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการปฏิบัติกับคน ด้วยเหตุนี้เอง พอสามทางยกทัพไปปราบแว่นแคว้นตะวันออก ราษฎรในแคว้นตะวันตกก็พากันถามว่า ทำไมถึงไม่มาตีพวกเราล่ะ พอไปปราบแคว้นตะวันตก ราษฎรในแคว้นตะวันออกก็พากันตอบว่า ทุกคนล้วนหวังว่าเขาจะมาปกครองพวกตน ดังนั้นคุณธรรมจึงเป็นพลังอำนาจแบบอ่อน หลิวปังนั้นมีพลังอำนาจแบบอ่อน เซียงวี่มีแต่พลังอำนาจแบบแข็ง มีมรรคก็มีวิถีแห่งราชัน ตามคำสอนของสำนักขงจื๊อ เป็นพลังขุมใหญ่ที่ดึงดูดผู้คน เมิ่งจื่อกล่าวถึงความแตกต่างระหว่างวิถีราชันกับมหาอำนาจ โดยบอกว่า มหาอำนาจนั้นต้องเป็นประเทศใหญ่ ต้องมีดินแดนและกำลังที่เข้มแข็ง มีพื้นที่พันลี้ นำทัพ10,000 มีกำลังใหญ่ ต้องมีดินแดนและกำลังที่เข้มแข็ง มีพื้นที่พันลี้ นำทัพ10,000 มีกำลังใหญ่แค่ไหน ก็เป็นมหาอำนาจได้เพียงนั้น ส่วนวิถีแห่งราชันไม่ต้องเป็นเช่นนี้ ประเทศเล็กๆ ก็ดำเนินวิถีแห่งราชันได้ และครองใต้ฟ้าได้ กษัตริย์ทังมีดินแดนเพียง 70 ลี้ กษัตริย์เหวินหวังมี100 ลี้ล้วนเป็นแคว้นประเทศสลาดขนาดเล็ก แต่การดำเนินตามวิถีแห่งราชันจึงได้ใจคนทั้งแผ่นดิน คำพูดของเมิ่งจื่อเป็นข้อคิดที่ดีสำหรับพวกเราที่ทำกิจการเล็กๆ วิถีแห่งราชันไม่ใช่วิถีของผู้เป็นราชัน หากแต่คือการทำอย่างไรจึงจะเป็นผู้มีวิถีแห่งราชัน เจ้านายใครมีคุณธรรมกว่ากัน ท่านมีมรรคไหม เถ้าแก่ของท่านมีมรรคหรือไม่ วิธีที่ถูกต้องกับวิธีเล่ห์กล ต้นฉบับพิชัยยุทธซุนวูนั้นกล่าวว่า เมื่อประเมินแล้วเป็นคุณ พึงสร้างสภาวะการเพื่อกุมความได้เปรียบ อันสภาวะการคือพลานภาค กุมในส่วนที่เป็นคุณ อันการศึกนั้นเป็นวิถีแห่งกุศโลบายเล่ห์กล ส่วนพิชัยยุทธซุนวูฉบับหัวซานนั้นอธิบายว่า เมื่อประเมินแล้วเป็นผลดี ให้ฉวยโอกาสปรับตามสถานการณ์ เพื่อให้เป็นประโยชน์หนุนการศึกอยู่นอกกฎเกณฑ์ปกติ ตู้ของตู้มู่นั้นอธิบายว่า การประเมินผลได้ผลเสียเป็นเรื่องพื้นฐานของการทหาร เมื่อรู้ผลดีผลเสียและรับฟังไปใช้ จากนั้นสร้างพลานุภาพ ช่วยสถานการณ์การศึกนอกเหนือกฎเกณฑ์ปกติ ดังที่กล่าวไว้แต่แรกว่า จี้ของซุนวูนั้นมิใช่หมายถึงเล่ห์เพทุบาย หรือแผนพิสดารหากแต่หมายถึงการประเมินหรือคำนวณด้วยการเปรียบเทียบ แต่ซุนวูก็ไม่ใช่จะไม่พูดถึงเล่ห์เพทุบายเสียทีเดียว ดังที่กล่าวไว้ว่าอันการศึกนั้นเป็นวิถีแห่งกุศโลบายเล่ห์กล อันดับต่อไป เขาจะเริ่มกล่าวถึงเล่ห์เพทุบายแล้ว การประเมินวิเคราะห์กระทำกันในสามประชน เพื่อความขลังเป็นพื้นฐาน ประเมินแล้วเป็นคุณจึงรับฟัง ก็คือคำนวณแล้วมีโอกาสชนะมากกว่าจึงออกรบได้ จึงสร้างพลานุภาพเพื่อหนุนการศึก นอกเหนือจากพื้นฐานและกฎเกณฑ์ปกติ ให้สร้างพลานุภาพหรือสถานการณ์ขึ้นมาเป็นการเสริม พลานุภาพนั้นคืออะไร คือการกำหนดและปรับเปลี่ยนที่เป็นคุณต่อสถานการณ์ ตู้มู่นั้นอธิบายว่า อันพลานุภาพนั้นมิอาจเห็นก่อน หรือเพราะข้อเสียของข้าศึกจึงเป็นคุณของฝ่ายตน หรือเพราะเป็นคุณต่อข้าศึกจึงเป็นข้อเสียเปรียบของฝ่ายตน จากนั้นจึงเริ่มกำหนดและปรับเปลี่ยนเพื่อให้ได้ชัยชนะ ส่วนหวังซี่นั้นอธิบายว่าพลานุภาพคือการฉวยจังหวะปรับเปลี่ยน ดังนั้นพลานุภาพก็คือสถานการณ์ในสนามรบ ดังนั้นพลานุภาพก็คือสถานการณ์ในสนามรบต้องเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ทำอย่างไรที่จะเป็นคุณและหลีกเลี่ยงข้อเสียทำอย่างไรถึงจะเปลี่ยนจากไม่เป็นคุณมาเป็นคุณต่อฝ่ายตน ดำเนินการพลิกแปลงตามโอกาสหยิบยืมพลานุภาพอย่างไร สร้างสถานการณ์อย่างไร ในพิชัยยุทธซุนวู 13 บท จึงมีการกล่าวถึงบทรูปลักษณะการรบและบทพลานุภาพเป็นการเฉพาะ ซึ่งอธิบายปัญหานี้ได้อย่างละเอียด และเป็นแก่นแท้แนวคิดของซุนวู ไม่รู้จักรอคอยเป็นจุดอ่อนมหันต์ ต้นฉบับพิชัยยุทธซุนวูนั้นกล่าวว่าอันการศึกนั้นเป็นวิถีแห่งกุศโลบายเล่ห์กล ดังนั้นถ้าสามารถให้แสดงว่ามิสามารถ จะรบให้แสดงว่ามีรบ ไกลให้แสดงว่าไกล ไกลให้แสดงใกล้ข้าศึกละโมบให้ล่อได้ผลประโยชน์ข้าศึกระส่ำระสายให้พิชิตเสียข้าศึกกำลังสมบูรณ์ให้เตรียมพร้อมข้าศึกแข็งแกร่งให้หลีกเลี่ยงถ้ามีโทสะก็ให้ยั่วเย้า พึงถ่อมตนทำให้ข้าศึกลำพองข้าศึกสุขสบายกว่าควรให้เหนื่อยล้าโจมตีเมื่อข้าศึกไม่พร้อมออกทัพเมื่อข้าศึกคาดไม่ถึงนี่คือชัยชนะของนักพิชัยสงคราม จับแพ่งพลายก่อนมิได้ ส่วนฉบับหัวซ่านนั้นอธิบายว่า ในที่นี้ซุนวูกล่าวถึงเล่ห์เพทุบายรวดเดียว 12 ข้อ ประมาณว่าการใช้เล่ห์เพทุบายเหล่านี้ คือให้ข้าศึกสำคัญผิด หลอกล่อให้ข้าศึกผิดพลาด แล้วถ้าอีกฝ่ายไม่หลงกลไม่ผิดพลาดจะทำอย่างไร ต้องรอคอย ขับเคี่ยวไปด้วยกัน ส่งจราชนไปทำงานจัดแจงด้วยวิธีต่างๆ สรุปแล้วต้องรอจนทำลายดุลยภาพลงได้ และเห็นแล้วว่าโอกาสได้รับชัยชนะเป็นฝ่ายตนจึงจะออกรบได้ ทัศนคติซุนวูคือเห็นโอกาสชนะแล้วค่อยรบ ไม่ชนะจะไม่รบ ไม่มีโอกาสชนะจะรอคอยต่อไป การไม่รู้จักรอคอยเป็นจุดอ่อนมหันต์มัวแต่คิดว่าจะต้องสู้รบจึงจะเป็นวีรบุรุษ เป็นชายชาติชาตรี ด้วยหารู้ไม่ว่าการรอคอยนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการสู้รบ และเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอย่างยิ่ง